เอาละครับเราเดินมาเจอนี่แหละครับว่าวพยากรณ์ หรือว่าวดุ๊ยดุ่ย นะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ว่าเป็นว่าวแห่งการพยากรณ์การด้านการเกษตรนะครับทำมานานแล้วเป็นว่าวของไทย นิยมเล่นกันตอนฤดูหนาวนะครับ ก็คือถ้าดุ๊ยดุ่ยขึ้นลอยติดลมได้นานหลายวันหลายคืนไม่ตกเนี่ยก็จะเป็นการประมาณว่าได้พืชผล ผลไม้หลายชนิดจะติดดอกออกผลจำนวนมากนะครับ นี่ครับว่าวดุ๊ยดุ่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็คือจะ เล่นในตอนช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าขึ้นแล้วตกง่ายเนี่ยไม่สามารถขึ้นลอยติดลมได้นาน ตลอดวันหรือตลอดคืนเนี่ยพืชผลในปีนั้นก็จะติดดอกออกผลน้อยหรือไม่ติดดอกออกผลเลยนะครับในบางชนิด ก็เป็นว่าวพยากรณ์ ของคนแถวนี้นะครับจังหวัดตราดนะครับ ว่าวดุ๊ยดุ่ยไหนดูลายกันนิดนึง นี่ครับทำด้วยกระดาษนะฮะ และโครงไม้ ว่าวดุ๊ยดุ่ยนะครับ